โอเคว่าเราเข้าเพลงต่อไปไหมล่ะ
นั่นแหละก็คือการที่เราอยากจะให้ทุกคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอย่างมีความสุข ทุกคนเลยค่ะ
ช่วยร้องด้วยนะคะ
บ้านของเรา เราทีมงานคอมพิวเตอร์เซ็นเซอร์
ขอเก้าอี้ด้วยนะคะ ตอนนี้มันต้องชิลแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะพี่ ถ้าเล่นกีตาร์เป็นก็เล่นไปแล้วนะ ดอกไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวย งาม ขอบรั้วริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม ความงามได้ที่มีเธอ เพราะเธอคือที่พักพิง คือทุกสิ่งที่มีความหมายแม้จะอยู่ ที่ชิดไกล เรื่องราวใดๆไม่เป็นเมื่อต้องเจอ ทุกทุกอย่าง กับเรื่องราวที่ใครคงเห็น แต่ฉันเอง ไม่คิด จากพื้นดินชั้นเพดานนั้นมีความหวัง อยู่ ก็รู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พัก ใจ และพึ่งพิงสุดท้าย คงเป็นไปในบ้านของฉัน ไม่ว่าวันเวลา จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันจะยังมีแต่เธอ เป็นความหวังและความเข้าใจ พร้อมที่อยู่ ทุกสิ่งทิ้งความสุข ทุกอย่าง และจะทำทุกทาง เพื่อบ้าน หลังนี้ ดอกไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวย งาม รั้วริมทางเดิน ก็ล้วนแต่มีคำถาม จนล้มตัวลงเอนกายในบ้าน ของฉัน ก็เพราะว่าใจของเธอคือบ้าน ของฉัน จบแล้ว อีกสักเพลงไหม
ชอบประโยคสุดท้ายมากเลยอะ
จบเพราะ
โอ้
ว่าบ้านของเธอ
ชอบประโยคสุดท้ายมากเลย
จำได้แบบว่าเป็นไร
ได้
ก็เพราะว่าใจของเธอคือบ้าน ของฉัน
ฝึกกันมานานมากเลยค่ะท่อนสุดท้ายอะคำว่าของฉันนะ
แค่สองท่อน
ขอไม่ประสานกันด้วยนะคะเป็นครั้งแรก
ทุกทุกวันคือวันดีๆฉันมีความสุขทุกนาที เพราะมีเธอ เธอทำให้ฉันรู้ว่า โลกใบนี้งดงามเท่าไร
ขอบคุณมากค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะขอบคุณมาก
ก็ หวังว่า
ๆค่ะก็หวังว่าพวกเราทุกคนนะคะ จะรักกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะถึงแม้ว่ามิ้นหรือว่าอาจจะทำบางครั้งเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนก็มีผิดพลาดกันบ้างถ้าพวกเราทำอะไรผิดพลาดไปเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะที่
แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะให้อภัยเรารักเราอย่างนี้ตลอดไปในฐานะที่เราคือสี่ห้า forever ก็ขอล่ำลาไปเพียงเท่านี้หวังว่าเราคงจะพบกันใหม่ใน สี่ห้า ครั้งต่อไปกับคอนเสิร์ตครั้งหน้า อย่าง แต่แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากที่คอย
ใช่
ดูแลแล้วก็
ค่ะ
ช่วยเหลือเรามาตลอดรวมถึงพี่ๆทุกๆคนที่ทำงานครั้ง่นี้ด้วยแล้วก็ทุกคนที่มาในงานครั้งนี้แล้วก็คอยเชียร์เราด้วย
ใช
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ชอบจริงๆเลย